มาครับ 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 คั่วบ่าลิดไม้ ใส่หน่อ ใส่หมูสามจั๊นครับผม บ่าลิดไม้ หรือว่าภาษากลางเขาว่าเพกานะครับ ซอยบางๆ เตรียมไว้เนาะ วันนี้คั่วใส่หมูสามจั๊นครับ ซอยไว้แล้วเนอะ แล้วก็หน่อไม้ครับผม นี่ ฉีกไว้เรียบร้อยนะฮะ พริกหนุ่มนะครับ พริกแดงเนาะ หอมเตียม หอมแดง กะปิ วันนี้ผมใจ๊ซุปก้อนครับ แล้วก็ชูรส น้ำมันพืช หมูสามจั๊น เครื่องตี้เฮาต๋ำไว้ เฮาใส่ลงไปคั่วพร้อมกั๋นนะฮะ บ่าลิดไม้ตี้เฮาซอยไว้ครับ ใส่ลงไปเลย ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ ขาดบ่ได้นะครับเนอะ ใส่ลงไป หน่อไม้ตี้เฮาฉีกไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป๋นใบขิงกับใบกอมก่อซอยเนาะ ใส่ลงไปเลย พริกแดงซอย เพิ่มสีสันฮะ มาครับ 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 มาจิมคั่วบ่าลิดไม้ตวยกั๋นครับ เมนูขมๆ แหมแล้วครับ แลงนี้เนาะ มา กุ้ยงามๆ นะครับ ฮ้อนๆ ดู บ่าลิดไม้ หน่อ ใบขิงนะครับ ใบกอมก่อ มา ฮ้อนๆ เลย ขมหอมมันครับ เหมาะ เหมาะขนาด ห้ามเผ็ดกับพริกครับ เปิ้งกั๋นกับพริกด้วย พอหมูสามจั๊นครับดู ตี๋นใหญ่ๆ นะฮะ เหมือนเฮากิ๋นยำหน่ออะละเหรอ ขมๆ นะ เหมาะ มาครับ อื้อหือ สามจั๊นมันเหมาะขนาด ข้าวตองของมัก ยังตวยมาอยู่นะครับเนาะ เมนูนี้เนาะ <laughs> โอ้ เผ็ด นี่ครับ กุ้ยเต็มกำเลย มา เหมาะ ต้องสามจั๊นตังในครับ มันจะเหมาะเนาะ หีบเลยครับผม เหมาะ สามจั๊นนี่ร้ายกาจครับ บ่าลิดไม้ขมๆ หน่อหอมๆ หมูมันๆ อย่างคือปี้น้องอะเฮ้ย หีบกำจ้อนอย่างไรนะครับนี่นะ มา แต่ว่าต้องเป่าก่อนนะ ฮ้อนแก ขมมาก ใบขิง องค์ลงควายนอนเลยครับ กุ้ยงามๆ นะครับเนาะ กุ้ยอย่างกุ้ยลาบนี่กั๋นเนาะ <laughs> เอา มา ชิมด้วยกั๋นครับ เหมาะ แล้วมะเขือกรอบ อย่างคือครับ เมนูนี้เนาะ สายขม ลองไปเนี่ย ลองไปทำไปทานกั๋นได้นะครับเนี่ย สุดยอดครับ ขมเหมาะ หน่อเหียน้อย สามจั๊นเหียหน่อย กำก่อใบขิงครับ เต็มจ้อนเลย เออ เหมาะ